นี่พี่ต่อลูกท่านรัฐมนตรีสมบัติเพิ่งกลับจากเมืองนอกเหมือนกันนี่พี่ลูกกอล์ฟเป็นลูกของคุณป้าสุดาวันเคยไปแข่งเต้นกับลูกตอนอนุบาลตอนนี้กลับมาช่วยคุณแม่บริหารห้างนี่พี่เจษเป็นลูกเจ้าสัวจรูนตอนนี้ยังไม่รู้จักกันแต่อีกหน่อยเดี๋ยวค่อยทำความรู้จักกันก็ได้นี่พี่คราฟเป็นลูกเจ้าของเครื่องดื่มบำรุงกำลังพี่เบนโตเป็นลูกเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นและนี่พี่โอเอเป็นหมอสันจ้ะ
คุณแม่จะทำอะไรคะ
ทำอะไร ก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกกลับจากเมืองนอกไง
โฉมว่าคุณแม่กำลังจะจับคู่ให้โฉมมากกว่านะคะ
มันก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยนี่เรียนจบแล้วก็ต้องแต่งงานมีลูกมีหลานเหมือนพ่อกับแม่ไงจ๊ะ
คุณแม่คะโฉมเข้าใจค่ะ แต่มันเร็วเกินไปโฉมเพิ่งกลับมา
มันก็ไม่เห็นจะแปลกเลยก็ดูใจกันไปก่อนถ้าไม่แต่งปีนี้แต่งปีถัดไปก็ได้
แต่โฉม
โฉมไม่ต้องกังวลนะผู้ชายที่แม่เลือกมาเนี่ยดีที่สุดแล้วนิสัยดีชาติตระกูลดีผู้ชายทุกคนเนี่ยดีที่สุดถ้าดีกว่านี้ก็เทวดาแล้วลูก
ถ้าคิดว่าเลือกมาดีก็น่าจะเก็บไว้ใช้เอง
นี่คุณมีปัญหาอะไร
ป้ากำลังดูแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่ เนี่ยคนเวลาอยากขายของเนี่ยก็จะอวยจนเวอร์เลยอยากขายของอะลูกก็อย่าไปเชื่อลูกนะโฉม
เงียบไปเลยฉันรู้นะว่าคุณแขวะฉัน
เปล่า
โฉมฟังแม่นะลูกตอนนี้เนี่ยลูกมีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดถ้าลูกไม่พร้อมจะเลือกถึงเวลาของดีๆคนอื่นเขาก็เลือกไปหมดแล้ว
ไม่ค่ะ โฉมจะแต่งงานกับคนที่โฉมเลือกเท่านั้น
โฉมเรื่องของการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ใช้หัวใจอย่างเดียวมันต้องใช้สมองด้วยแม่ดูแลโฉมมาโดยตลอดโฉมไม่รู้จักเรื่องพวกนี้หรอกแม่รู้ว่าโฉมอ่ะเหมาะกับอะไรมากที่สุดโอเคนะลองนัดไปทานข้าวแล้วโฉมก็ลองเลือกดูว่าคนไหนดีที่สุดฮะเห็นไหมในที่สุดโฉมก็เป็นคนเลือกเองแม่ไม่ได้บังคับซะหน่อย
โฉมขอไม่เลือกนะคะ
โฉม
คุณแม่ โฉมต้องใช้ชีวิตกับคนคนนี้ไปอีกนาน โฉมขอเวลาให้โฉมพร้อมและโฉมขอเลือกเองนะคะ
คุณ พอก่อนเถอะ พอก่อน
เงียบ โฉมเป็นลูกแม่ ชีวิตโฉมก็เหมือนชีวิตของแม่ แม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโฉม วันเสาร์นี้ มีงานเลี้ยงพวกพี่ๆเขาก็จะไป โฉมเลือกได้ตามสบายเลยแต่ถ้าโฉมไม่เลือก แม่จะเลือกให้โฉมเอง
ใจเย็นนะลูก แล้วค่อยคิดกัน ลูกก็รู้ แม่ของลูกเป็นคนแบบไหน